สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ข้าวผัดแหนมทรงเครื่องค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การจัดหนักอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปหั่นหอมใหญ่กันก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ เราต้องเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเราผัดเราจะได้ผัดรวดเร็วค่ะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เราหั่นหอมใหญ่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะหอมใหญ่เต็มชามเลยค่ะวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาหั่นมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ ชอบชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ ชอบชิ้นเล็กก็หั่นชิ้นเล็กนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตามใจเลยค่ะวันนี้พี่การใช้สองลูกใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยเราก็พักเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ไปหั่นผักคะน้าต่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตรงไหนมันแข็งเราก็ไม่เอานะคะ เราเอาเฉพาะนิ่มๆ เราชอบตรงไหนเราก็เอาตรงนั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ สดๆเลยค่ะวันนี้ เขียวชอุ่มเลยค่ะหั่นผักคะน้าเสร็จสับเรียบร้อยเราก็พักเอาไว้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ส่วนต้นเนี่ยเราก็ปอกในส่วนแข็งนั้นออกนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวทานไปจะไม่ฟินนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่อยๆซอยบางๆนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้นะคะ แล้วเราก็มาทุบกระเทียมเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ เพื่อนๆปอกง่าย หัวใหญ่ กลีบก็ใหญ่ด้วยค่ะ นะคะ สับให้แหลกนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เครื่องปรุงวันนี้ของเราก็มีไม่เยอะนะคะ ไม่ง่ายๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำตัวสำคัญของเราเลยค่ะ คือแหนมสดของเราเนี่ยค่ะ วันนี้พี่การใช้ท่อนใหญ่เลยนะคะหมดท่อนเลยเนี่ยนะคะ หั่นบางๆค่ะเพื่อนๆหั่นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตำมาทำเตาะไข่ใส่ชามนะคะ ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนเลย นี่ค่ะได้แล้วค่ะแหนมหนึ่งถ้วยนะคะเตาะไข่เลยค่ะ เตาะไข่แล้วเดี๋ยวใช้ส้อมตีนะคะเตาะไข่วันนี้พี่การใช้ไข่ห้าฟองเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เครื่องแน่นเลยค่ะวันนี้ กินแบบจุกๆเลย ตีไข่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็พักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการผัดแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็มาดูเครื่องปรุงเลยค่ะเครื่องปรุงก็ไม่เยอะมากมายนะคะก็มีแค่น้ำปลาซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆสิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะเอากระทะตั้งไฟนะคะพอกระทะร้อนเราก็เทน้ำมันไปนิดหน่อยวันนี้พี่การใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะเพื่อนๆเวลาผัดเขาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมที่เราสับของเรานะคะลงผัดเลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงนี่เพื่อนๆสามารถลดหรือเพิ่มได้นะคะแล้วแต่ชอบเลยค่ะตัวไหนชอบก็ใส่อันไหนไม่ชอบจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ นะคะผัด แหนมกับกระเทียมให้เหลืองนะคะแล้วเราก็เทไข่ที่เราตีไว้เมื่อครู่นี้ลงไปเลยค่ะนะคะแล้วก็ค่อยตาร่อมตาร่อม เหมือนเราเจียวไข่นะคะเพื่อนเพื่อน อันนี้พี่การใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆค่ะค่อยๆตะล่อมนะคะ เดี๋ยวพอไข่กับแหนมเขาสุกนะคะ เอ่อก็สุกใช้สุกประมาณปานกลางนะคะเพื่อนๆไม่ไม่สุกมากนะคะแล้วเราก็พี่การจะก็จะ ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะแล้วก็จะมาผัดตัวข้าวก่อน นะคะ เวลาเราใส่ผัดเข้าไปในข้าวไข่เขาก็จะได้ไม่เละนะคะจะได้เป็นก้อนๆน่าทานค่ะเพื่อนๆถ้าเราผัดรวมกับข้าวเนี่ยเขาจะ เหมือนกับว่าปนไปกับข้าวจะไม่น่าทานค่ะ อันนี้พี่การต้องการให้เป็นชิ้นไข่นะคะเพื่อนๆค่ะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆกลิ่นมาแล้วค่ะ หอมมากเลยวันนี้ แหนมของเราก็ชิ้นใหญ่เลยค่ะการจัดหนักเลยวันนี้ กินให้แบบจุกๆไปเลย เดี๋ยวพอแหนมสุกได้ที่แล้วเราก็ตักเลยค่ะ ตักพักเอาไว้ก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาผัดข้าวนะคะ เอาข้าวใส่กระทะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ยีข้าวให้แตกตัวค่ะ อันนี้พี่กาญจน์จะใช้เป็นข้าวเย็นนะคะ ข้าวสวยธรรมดาค่ะ ไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลทรายค่ะ ก็แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ คลุกเคล้าผัดให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ กลิ่นมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แค่ข้าวอย่างเดียวก็หอมแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลาไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เพื่อจะเกิดความนัวแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ผัดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ที่เราเจียวไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ ไข่กับแหนมค่ะ ค่ะ ผัดเลยนะคะ ตามด้วยผักคะน้าค่ะ เราก็จะผัดผักคะน้าให้เขาสลบนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่อยๆผัดนะคะ ไข่ก็จะไม่เละด้วยค่ะ เขาก็จะเป็นชิ้นนะคะ เพื่อนๆ น่าทานค่ะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ สีสันเริ่มมาแล้วหอม ทั้งบ้านเลยวันนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆ สมาชิกทางบ้านต้องขออีกจานแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ ข้าวผัดแหนมทรงเครื่องของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ